เป็นจังไหน <laughs> ได้ยินเสียงแค้นบ่ค่ะยกแรกเสียงแค้นบ่ดังพนาวาบัดลงไปใส่หานจังรู้จักว่าเสียงแค้นบ่ดัง หมอแค้นลืมเปิดไมค์ติ ก็เปิดไมค์ไปบัดนี้ ดังอยู่หรอกเนาะบัดนี้เนาะ อันใดผิดพลาดไปก็ขออภัย ให้กะยาเป่าตีดีกะยาเป่าย่องให้ฟังหูไว้หูได้พี่น้องเด้อการร้องการล่ำมือนี้หมอร้องหมอล่ำก็บ่สามารถสิรับรองห้องโตได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่านานาจิตตังของคนเฮาบ่คือกันผู้จังหนึ่งมักซ่าผู้จังหนึ่งมักไวผู้จังหนึ่งมักไงผู้จังหนึ่งมักน้อยผู้จังหนึ่งมักก้อยผู้จังหนึ่งมักลาบเนาะพี่น้องเนาะมันบ่คือกันเป็นเรื่องธรรมดานานาจิตตังเนาะค่ะเนาะมามือนี้มีแต่เสียงแคน เสียงพิณเสียงล่ำเสียงเพลงให้พี่น้องได้ฟ้อนใส่ได้มวน อวยพรอวยโชคอวยชัยให้พี่น้องบ่มีหยังตอบคุณน้ำใจไมตรีจิตที่ดีให้ท่านเจ้าภาพค่ะ บัดนี้จารุวรรณสิแถมพรแก้วบันไดทองอันล้ำค่า ว่าท่านังสักขโสปานังนั้นท่านว่า คือบันไดผู้สิไปเมืองสวรรค์ต้องไต่บันไดแก้ว บัดนี้ท่านเจ้าภาพนั้นมีแล้วบันไดทองอันงามคอ ตั้งไว้ปองบอนสิขึ้นสวรรค์ฟ้าสง่างาม แม่เอ๋ยการให้เขาและน้ำเป็นส่วนหนึ่งของบันได ทั้งปัจจัยผู้มาทานใส่กันวันนี้ องค์มุนีผู้ทอทานว่าการทานมีคุณค่า ทางโลกนี้โลกหน้าพลาได้ใหญ่หลวง ทานเป็นเรือขี้ขามห่วงโอคาสงสารเป็นสะพานบันไดไต่ไปเมืองฟ้า เป็นเทวาอยู่ทั้งสันเมืองสวรรค์ผลท่านทรง บ่ให้ลงสู่หม้อผลท่านหามบ่ให้ลงเปรียบดังท่านองค์พระเวทานมาที ท่านกันหาชาลีพร้อมหน้าเคียนสางระหว่างทางท่านมากันทางให้ท่านแก่ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณเงินรางวัลหลายๆด้วยค่ะเด้อเจ้าของรางวัลทุกๆท่านมีแต่คำอวยพรให้ท่านเจ้าภาพเฮากับพี่น้องผู้มาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้เนาะค่ะเนาะ องค์มุนีพุทโธทานว่าการท่านมีคุณค่าทั้งโลกนี้โลกหน้าภาลาได้ใหญ่หลวงท่านเป็นเรือขี้ขามห่วงโอคาสงสารเป็นสะพานบันไดไต่ ไปเมืองฟ้า เป็นเทวาอยู่ทั้งสันเมืองสวรรค์ผลท่านทรง บ่ให้ลงสู่หม้อผลท่านห้ามบ่ให้ลงเปรียบดังท่าดงพระเวทานมาที ทานกันหาชาลีพร้อมหน้าเข็นสร้างระวังทางท่านมากันทายพามแก่ เหลือแต่ตามองกองสองข้างได้สองทางอำนาจท่านได้พามาทำลายทุกสมุทัย พุทโธไปถึงนิพพานก็เพราะท่านบันไดตน ด้วยเหตุผลกุศลยิ่งฉันขอยิ่งอ่างคุณพ่อ ฉันขอยิ่งอ่างคุณแม่ ว่าพุทธังเตวันทมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทะสัพเพปิอันตรายาเต มเหสุง ตัสสะเตชะสา คุณพ่อคุณแม่ผู้อายุ ซึ่งพระพุทธเจ้า และได้ทำบุญไว้แล้วในบัดนี้ แม่อันตรายทั้งหลายทั้งปวงอย่าได้มีแก่คุณพ่อฉันขอกล่าวเพียงย่อย่อ ให้คุณพ่อ ได้ดังพรให้คุณแม่ ได้ดังพร ว่าได้ น้อ โอ้ยน้อยละนา